Bring that ass back like a boom, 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 boom. Boom, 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 boom. Boom, boom, boom.
สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง LUNGYUT Channel นะครับผมโอเคครับผมวันนี้นะฮะเราก็มาอยู่ในเกม OnePunchman The Strongest นะครับผม ก็วันนี้นะครับผมเรามาอยู่ใน ไอ ดี เซิร์ฟ สิบสอง นะครับผมซึ่งวันนี้นะฮะก็เสียงกะก็จะแบบก้องกังวานนิดหนึ่งนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนสถานที่อัดนะครับผมเพราะว่าเราหนีโควิดมาที่ต่างจังหวัดนะฮะเสียงมันก็เลยจะเปลี่ยนไปนิดนึงนะครับผมแต่ก็ไม่เป็นไรฮะเดี๋ยวเราจะไปอ่า เปิดเอาเกราะโบรอสเพื่อที่จะมาทำโบรอสของเราเนี่ยให้มันขึ้นเป็นอาวุธเฉพาะสามดาวนะครับผมก็ ไอ ดี นี้อย่างที่รู้ๆกันนะครับผม LUNGYUT ทุยทุย LUNGYUT รับช่วงต่อมาโดยที่ไม่มีอะไรเลยนะครับผมตัวละครตัวนี้ตัวละคร ไอ ดี นี้คือตอนที่รับมาพลังแปดล้านนะครับผมโบลอสเนี่ย ยังไม่มีนะครับผมไม่มีโบลอสนะครับผมแล้วก็คือตอนนี้มายกเครื่องใหม่เรียบร้อยแล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูในที่อันดับพลังณตอนนี้กันหน่อยก็แล้วกันนะครับผมอ่ะอันดับพลังตอนนี้เนี่ยผมยี่สิบล้านเข้าไปแล้วนะฮะก็กว่าจะปั้นมาได้ถึงนี้ก็โหแบบ งานหยาดเหงื่อแรงงานต่างๆนี่มาอยู่ใน ไอ ดี แทบจะหมดเลยก็ว่าได้นะฮะตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบล้านนะครับผมอันดับสองนะอันดับพลังนะฮะ ส่วนผ่านด่านนี้ก็ เราอยู่ที่เลเวลหนึ่งร้อยหกนะได้แต้ม หนึ่งพันสี่สิบสี่ นะฮะส่วนตัวละครก็ยังเป็นกาโร่นะอันดับสองนะฮะกิวก็ไม่เป็นไรกิวเราไม่ต้องไปดูอะไรเยอะนะครับผมคนไทยไม่เน้นกิวนะฮะ <laughs> โอเคฮะเดี๋ยวเรา ไปดูในอันดับร้านประลองกันนิดนึงด้วยนะครับผมขออัปเดตหน่อยก็แล้วกันนะครับผมสำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟ สิบสอง นะฮะอันดับลานประลองมีพลังอยู่ที่สิบเก้าล้านนะฮะอยู่ที่อันดับสองนะก็ถ้าคุณ อาร์ พี จี เอ็น เอ็น เขามาตีเขาก็น่าจะขึ้นอันดับสองนะแต่รู้สึกว่าเขาจะไม่มาตีเลยนะครับผมคือถ้าเกิดเขาไม่มาตี LUNGYUT ก็ไม่ไปตีเขานะครับผมก็ยืนแบบหล่อเท่กันไปหล่อเท่กันไปหนึ่ง สอง สาม สี่กิวเดียวกันหมดเลยนะครับผมยืนแบบหล่อเท่ครับผมอ่ะโอเคครับผมทีนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะไปที่กิจกรรมตู้ตุ๊กตานะครับผมเพื่อที่เราจะไปเปิดหาอาวุธโบรอสนะครับผมอันนี้เลยนะครับผมเนี่ยอันนี้เลยนะฮะเดี๋ยว นี่ฮะเสื้อเกราะโบรอสนะครับผมใช้อัพดาวไอเทมเฉพาะของโบรอสนะฮะก็ไม่รีวิวอะไรมากมายนะครับผมก็ทุกคนก็อาจจะรู้ก็น่าจะรู้อยู่แล้วนะครับผมเพราะว่าถ้าเกิดได้เกราะโบรอสมาเนี่ย damage มันจะแรงขึ้นเนี่ยฮะอ่ะ เราไปเริ่มกันเลยก็แล้วกันนะครับผมมีงบประมาณอยู่ หนึ่ง หนึ่งหมื่นนะฮะ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรนะครับผมไม่รู้ว่าเราจะได้ล้างตู้หรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวเราต้องไปดูกันก่อนเดี๋ยวผมไปดูกิจกรรมนะมีอะไรกันบ้างอ้าว กิจกรรมเหรียญนะครับผมรับไปแล้วก็ ตรงนี้ ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะส่วน supply วัสดุวิจัยนะครับผมผมไปดูเนี่ยผมไปลองจากที่ลองลองเปิดแล้วนะฮะหนึ่งร้อยใบนี่คือแบบ ออกสีเหลืองมาแค่ สองสาม ก้อนเองผมว่ามันค่อนข้างเกลือนะฮะก็ ผมก็ยังแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ อยู่นะไม่รู้จะเปิดหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวก็ต้องรอดูก่อนที่มันจะหมดอีเวนต์ก็แล้วกันนะครับผมไปครับผมจังหวะนี้เขาเปิดไปที่สิบเหรียญก่อนนะฮะ พับก็ให้เท่าไหร่ครับมีหรือเปล่าออกมาเลยไหมโอ้โหเป็นหีบเพิ่มทักษะนะครับผมมาครั้งแรกแล้วไปอีกยี่สิบเหรียญนะฮะ ยี่สิบเหรียญนะครับผมไปครับผมสีเขียวฮะโอ้โหเป็นตัว refresh ร้านค้าลึกลับนะครับผมอะไรกันครับเนี่ยไปต่อฮะ ทีนี้เราจะเสียไปอีกห้าสิบเพชรนะฮะโอเค ไปได้สีไหนสีไหนขอเป็นเกราะมาเลยก็แล้วกันนะฮะผมแบรม เป็นหีบดัดแปลงนะครับผมโอเคได้อยู่ไม่ถือว่าเกลือเท่าไหร่นะฮะไปครับอีกสามสิบเหรียญนะฮะจังหวะนี้มามาแบมเข้าไปโอ้โหตัว refresh อีกแล้วครับผม refresh ร้านการ์ดนะครับผม ไปต่อฮะไปต่ออีกสามสิบเหรียญนะฮะสามสิบเหรียญนะครับผมพับแบม หีบสุ่มแผ่นดิสครับผมไปต่อฮะ ทีนี้ ซื้อห้าสิบชิ้นเหรียญนะหมดไปห้าร้อยเพชรนะฮะไปต่อครับผม ไปกันต่อนะเพื่อเกาะโบรอสนะครับผมนี่เน่หล่อเท่ทีเดียวนะโอ้โหได้เป็นหีบเลือกชิปนะฮะ หีบเลือกชิปปลุกตื่นซื้อไปอีกห้าร้อยเพชรครับผมไปกันต่อครับผมไปแบบยาวๆเลยนะฮะ ปั๊บ การดัดแปลงครับผมไปต่อครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันนะฮะว่าเราจะดวงดีหรือเปล่าหรือ เราจะได้ล้างตู้นะแต่จริงๆผมก็อยากล้างตู้นะผมอยากได้ของระหว่างทางด้วยโอ้โหเป็นหีบสุ่มแผ่นนะผมอยากได้เศษ เอส เอส อาร์ นะครับผมทั้งฮีโร่ทั้งปีศาจเลยนะครับผมเพราะว่าผมจะทำเกียร์โลเกียร์โลขึ้นห้าดาวครับปรับ เป็นนิวเคลียร์โอเคดีอยู่ไม่ได้แย่เท่าไหร่นะฮะอีกแปดสิบเหรียญแปดร้อยเพชรนะครับผมแปดร้อยเพชรนะครับผมไปฮะ ปุ๊บ เป็นเหรียญโกครับผม สามร้อย เค นะฮะทีนี้ไปที่แปด สิบเหรียญนะผมใช้เพชรแรกไปแปดร้อยเพชรนะฮะโอเค วับ ชิปประวัติฮะ ทีนี้นะครับผมโอ้โห หนึ่งร้อยชิ้นเหรียญเนี่ยครับผมก็ใช้ หนึ่งพัน เพชรนะตอนนี้คือแบบเริ่มตึงแล้วคือแบบมันจะเริ่มแบบใช้เอ่อเพชรเยอะขึ้นไปอีกแล้วโอ้โหชิปเฉพาะสองร้อยเอ่อไม่คุ้มเท่าไหร่นะหนึ่งเพชรกับชิปเฉพาะเนี่ยคือชิปเฉพาะมันค่อนข้างจะหาง่ายกว่านิวเคลียสนะครับผมไปฮะ มาลุ้นกันครับผมสีเขียว สีเขียว โอ้โห เกลือฮะ ทีนี้ก็ หนึ่งร้อยสิบเหรียญนะฮะ ใช้ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เพชรนะครับผมค่อนข้างแบบเปลืองจัดๆเลยเนี่ยสีเขียวมาครับผม พับ โอ้โห เกลือครับผม ยิ่งลึกยิ่งเกลือนะครับผม ไปกันต่อฮะ จังหวะนี้ หนึ่งร้อยสิบ เหรียญนะฮะ ไปกันต่อครับผม จังหวะนี้พัมโอ้โห ครับตั๋วแดงห้าใบฮะโอ้ยอีกหนึ่งร้อยยี่สิบเหรียญนะครับผมใช้ หนึ่งพันสองร้อย เพชรนะฮะ พับโอ้โห การอัพดาวสี่ชิ้นฮะ ไปต่อ หนึ่งร้อยสามสิบ เหรียญนะฮะ ใช้ที่ หนึ่งพันสามร้อย เพชรนะฮะ ไปต่อ ไปต่อ สีม่วงโอ้ยเหลือสามลูก โอ้ my god พับ โอ้โห อย่างเกลือครับสงสัยก็ต้องล้างแหละโอ้โหผมขอออกอันสุดท้ายเลยไป ขอให้เกาะโบรอสออกอันสุดท้าย เพราะว่าอยากได้เศษ เอส อาร์ โอเค เป็นเศษปีศาจครับผม โอเค ทีนี้ออกเกราะโบรอสได้เลยนะ ออกเกราะโบรอสได้เลยนะ หนึ่งร้อยห้าสิบ เหรียญ หนึ่งพันห้าร้อย เพชรนะครับผม สังเกตดูว่า หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน เพชรของเรากำลังจะหายมารายไป โอเค ได้สิ่งที่ต้องการแล้วก็ยังคงค้างอยู่ที่ชิ้นส่วนสากลฮีโร่ หก ชิ้นนะ แต่ก็อยากได้นะ หนึ่งพัน หนึ่งพันแปดร้อย เพชรนะฮะ คือมันต้องใช้ หนึ่งพันแปดร้อย เพชรเพื่อได้เศษ เพื่อได้เศษตรงนี้มานะ ชิ้นส่วนเศษสากลฮีโร่นะฮะ คือ หก ชิ้นเอายังไงดีครับเนี่ย โอเค เอาครับผม ผมเอานะ หนึ่งพันแปดร้อย นะ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผมต้องเอาครับ ผมเอาครับผม เพราะผมต้องการที่จะขึ้นจีนอสห้าดาวด้วยนะครับผม โอเค ชิ้นส่วนสากลฮีโร่เรียบร้อยฮะ ได้มาแล้ว เดี๋ยวเราไปลองดู โบรอสที่เพิ่งปั้นมาภายใน ยี่สิบ วันของเรานะครับผมก็เป็นโบรอสห้าดาวนะครับผมสามดาวม่วงห้าดาวเหลืองนะครับผมอ่ะอาจจะมีใครถามทุกคนถามหรือน้องๆถามหรือท่านผู้ชมถามนะครับผมว่า คือไม่เคยเปิดตัวตั๋วดำโบรอสแล้วทำไมโบรอส LUNGYUT ถึงห้าดาวนะฮะเดี๋ยว LUNGYUT จะพาไปดูนะครับผม ก่อนที่ LUNGYUT จะพาไปดูขอทำขอทำอันนี้ขึ้น สามดาวก่อนนะครับผมว้ามก็ให้นี่ไงครับผม damage จากพลังโจมตี ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมเป็น สามสิบสองเปอร์เซ็นต์ เพิ่มขึ้นมาอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมก็ค่อนข้างดีนะครับผมสำหรับ ulti ของเจ้าโบรอสนะครับผมเตะที ทะลุไส้เลยก็ยังไม่มีของอะไรนะใส่เป็นเซตป่าเถื่อนแบบ คือแบบ ไก่กามากเลยนะครับผมสำหรับเซตป่า ทุยสำหรับเซตป่าเถื่อนแล้วก็การ buff ก็ยังไม่ได้ยัดอะไรเลยนะครับผมยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะฮะก็เพิ่งมาปั้นนะครับผมอ่ะ ผมจะบอกว่าผมนี่เปลืองไปกับโบรอสอย่างมากเลยนะครับผมจากที่พูดไว้เมื่อกี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะฮะ ฮีโร่ support นะฮีโร่ support ตอนนี้นะครับผม คือเลเวลนี้คือแบบมันแบบมันอลังการงานสร้างนะเลเวลนะดูที่เลเวลนะฮะ หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสาม เลเวลครับผมสำหรับเลเวล support <laughs> โอ้โหคือแบบ คือแบบคือสายเปย์ตัวจริงเลยนะครับผม หนึ่งพันหกร้อยสี่สิบสี่ แล้วครับผมสำหรับ เลเวล support ตรงนี้นะครับผมโอเคเรียบร้อยนะฮะทีนี้เดี๋ยวเราไปทดสอบ damage ของเจ้าลูกเตะราชันกันหน่อยก็แล้วกันนะฮะเอาละครับผมเรามาในไต่เขานะเดี๋ยวเราจะลองไปตีโปเต้ดูนะครับผม โปเต้รุ่นพี่นะครับผม LUNGYUT จะเอาโปเต้สิทธิ์น้องขั้นที่สามไปทีนะครับผมมาครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะไหวหรือเปล่านะเดี๋ยวขอสลับโบรอสไปอยู่ด้านบนนิดนึงนะครับผมนิดเดียวนิดเดียวไปฮะไปลองตีโปเต้กันไปครับผมเก้าสิบเพชรนะครับผมตีโปเต้โดยใช้โบรอสที่เพิ่งปั้นมาไม่ถึง ยี่สิบ วันกันดูนะครับผมว่าจะไหวโอ้โหเป็นลูกเตะราชันของโปเต้เตะมาก่อนครับจะถึงข้างหลังหรือเปล่าจะถึงข้างหลังไม่ถึงครับผมมาลูกเตะราชัน LUNGYUT ครับผมมาฮะจังหวะนี้แบมโอ้โหครับเรียบร้อยฮะตายไปแล้วครับผมโอ้โห ดีใจได้เตะโปเต้ครับผมนี่ครับผมเจ็ดล้าน damage ครับผมแตกไปสองเลยนะครับผมสำหรับนกฟินิกซ์ของ LUNGYUT นะเน้นปั้นที่นกฟินิกซ์ล้วงแถวหลังเลยนะครับผมสำหรับตัวเซิร์ฟสิบสองตัวนี้นะฮะโอเคครับผมสามล้านแปดไปเบาๆเพราะว่าเปลี่ยนโกเคสึมาใส่เซตสูตรเรียบร้อยแล้วนะครับผมคือ warm เซตสูตรไว้เพื่อรอยุงเข้ามาแล้วนะฮะเป็นตัวทำ damage แล้วทีนี้นะครับผมสำหรับยุงนะฮะแล้วก็โกเคสึก็จะเอาไปเป็นตัว สายอึดถึกทนนะครับผมโอเคมาดูกันเกมกันต่อครับผมที่ด้วงนะฮะด้วงตอนนี้ต่อยนกไปแล้วนะครับทีนี้ก็เป็นลูกเตะราชันของ LUNGYUT นะครับผมเตะหน้าไปที่ โอ้โหโกเคสึไม่ตายครับผมเด้งขึ้นมาเฉยเลยอะครับเดี๋ยวขอไปปั้นโบรอสก่อนนะฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเจอกันใหม่นะครับผมหมัดโกเคสึไปฮะ โอ้โหสี่ล้านหนึ่งครับผมเอาโกเคสึมายืนหน้านะฮะสำหรับโปเต้นะผมก็ได้เหมือนกันนะฮะสามล้านหกสำหรับโกเคสึของ LUNGYUT นะครับผมไปตีไปหนึ่ง damage ตามจกไปด้วยนกนะครับผม เจ็ดแสน damage ครับผมมาดูนกหงลูกไฟของโปเต้กันบ้างนะฮะแบมเข้าไปที่สองล้านสามนะฮะค่อนข้างแรงเลยทีเดียวโอ้โหต่อยหน้าไป เจ็ดแสน damage ครับผม ทีนี้ด้วงต่อยมาครับผมไม่เป็นไรครับนกยังไม่ดับยกนกยังไม่ล่วงนะฮะ ลูกเตะราชันของ LUNGYUT เตะ โกเคสึทีนี้ต้องตายแล้วครับผมตายเรียบร้อยแล้วนะครับผมไปฮะหงลูกไฟบรรลัยกันโอเคครับผมล้านสองดวงติดเผาไหม้ไปครับผมตามด้วยหมัดโกเคสึของ LUNGYUT นะฮะ แบมเข้าไปล้านหกครับ ด้วงเหลือก็จึงนกจิกไปนกจิกไปแล้วตามด้วยนกของโปเต้ครับผมมานกของโปเต้หงลูกไฟบันไลกัน สองล้านสี่นะครับผมโอเคครับผมด้วงโดนสะท้อนตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับเจ้าโบรอสที่มีเกาะสามดาวนะก็ค่อนข้างหล่อเท่ขึ้นมาเลยทีเดียวนะครับผมก็เรียบร้อยกันไปนะครับผมสำหรับ การ เปิดเกราะโบลอสแล้วก็ลอง test ตัวโบลอสที่เพิ่งปั้นมา ไม่กี่วันนะครับผมโดยที่ปั้นแบบไม่เคยมีตัวโบรอสมาก่อนนะครับผมแล้วก็สามารถดันได้ถึงโบรอสห้าดาวได้นะครับผมโอเคครับผมก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้กับช่อง LUNGYUT Channel ด้วยนะครับผมยังไงฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมสำหรับการเล่น ไอ ดี เซิร์ฟ สิบสอง นะครับผมก็เดี๋ยว LUNGYUT จะมาอัปเดตเรื่อยๆนะครับผมสำหรับ ไอ ดี เซิร์ฟ นี้นะครับผมก็ยังไงวันนี้ LUNGYUT ก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับผมไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะฮะบ๊ายบาย